โม หนูอยากโดนซักเหรอลูก หนูลงไปทำอะไร ลงไปทำอะไรในตะกร้าผ้าพี่หญิง ฮะ ลงไปทำอะไร ฮะ นั่งนั่งกินข้าวอยู่ หันมาเจอลูกลงไปในตะกร้าผ้าเขา ขำกิ้งเลย สิไปใส่ละลูก <laughs> หนูลงไปทำอะไร ไหนเข็นเลย เข็นมันไปเลย <laughs> ปูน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  <laughs> ไปใส่ละลูก <laughs> ฮะ สนุกไหม สนุกไหมคะ โอ้ยเนาะ เอา เบิ่งนะ พี่น้องเลยลูกคอย บ้านนี้เป็นของโมโมจะนอนตรงไหนก็ได้ ใช่ไหมลูก แม้กระทั่งตะกร้าผ้าพี่หญิง อ่ะเดี๋ยวแม่เข็นไปให้ เดี๋ยวค่อยโดดขึ้นโซฟา อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ